หลังจากคุณลูกค้าทำการสั่งซื้อสำเร็จแล้วนะครับผม คุณลูกค้าจะได้รับอีเมลหน้าตาประมาณนี้นะครับผม ก็คือจะสรุปรายการทั้งหมดที่คุณลูกค้าได้ได้สั่งซื้อเข้ามานะครับ ในส่วนของการแจ้งชำระเงินเนี่ย ให้ลูกค้าคลิกที่คำว่าแจ้งการโอนเงินจากอีเมลได้โดยตรงเลยนะครับผม ระบบก็จะลิงก์มาให้หน้าการแจ้งการโอนเงินหน้านี้นะครับผม หรือว่าอีกวิธีหนึ่งก็คือให้ลูกค้าเข้าไปที่เว็บไซต์ Suit Online Store หน้าแรกนะครับผม และสามารถคลิกที่แจ้งการโอนเงินบริเวณใต้ชื่อร้านตรงนี้นะครับผมได้เลยครับผม ก็จะเข้าไปสู่หน้าเดียวกันครับที่มาจากทางอีเมลนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็คือเลือกเข้าสู่ระบบด้วยบัญชี Facebook ที่คุณลูกค้าได้ทำการสั่งซื้อไว้ครับผม พอทำการเข้าสู่ระบบแล้วเนี่ยหน้าแจ้งการโอนเงินก็จะขึ้นหมายเลขใบสั่งซื้อสินค้าของคุณลูกค้าไว้นะครับ รวมถึงจะสรุปรายละเอียดการสั่งซื้อไว้ยอดเงินที่ต้องชำระไว้ให้ตามนี้เลยครับผม ถ้ารายละเอียดหมายเลขสั่งซื้อสินค้าเนี่ยถูกต้องแล้ว ตรงกับอีเมลที่คุณลูกค้าได้รับแล้วเนี่ยก็สามารถระบุข้อมูลการโอนเงินของคุณลูกค้าได้ทันทีครับ ก่อนอื่นเราก็คือเราเลือกบัญชีธนาคารที่คุณลูกค้าโอนเข้าก่อนนะครับผมจำนวนเงินที่ลูกค้าโอนเข้าธนาคาร คือธนาคารในส่วนของธนาคารที่คุณลูกค้าใช้งานอยู่นะครับผม อย่างเช่นในกรณีที่คุณลูกค้าใช้ธนาคารกรุงไทย ก็เลือกกรุงไทยได้เลยครับ แล้วก็นอกนั้นก็เป็นการระบุวันที่โอน เวลาโอนเงินครับ กรณีที่มีหลักฐานการโอนเงินสามารถเพิ่มรูปภาพเข้ามาให้ทางร้านได้ด้วยนะครับผม ถ้าทำตามขั้นตอนนี้ครบถ้วนแล้ว ก็สามารถคลิกที่แจ้งการโอนเงินได้ทันทีครับครับผมก็จะขึ้นหน้านี้นะครับผมก็คือถือว่าเสร็จสิ้นการแจ้งการชำระเงินเรียบร้อยครับ หลังจากนั้นคุณลูกค้าก็คือรอทางร้านตรวจสอบยอดเงินเข้า และจะได้รับอีเมลตอบกลับอีกครั้งหนึ่งครับผม